โรงเรียนบ้านหินร่องโนนสวรรค์ ยินดีต้อนรับ สู่ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหินร่องโนนสวรรค์ ศูนย์เครือข่ายเวียงเก่า ตั้งอยู่บ้านหินร่อง หมู่ที่ เก้า ตำบลเมืองเก่าพัฒนา อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขต ห้า เปิดทำการสอน สาม ระดับ คือ หนึ่ง ระดับปฐมวัย สอง ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อยู่ภายใต้การบริหารงานของนายประทวนชัยประปา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินร่องโนนสวรรค์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม จำนวน สิบเก้า คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน แปดสิบ คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สามสิบแปด คน รวมมีนักเรียนโรงเรียนบ้านหินร่องโนนสวรรค์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเก้า คน บุคลากรอื่น จำนวน หนึ่ง คน รวมจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ คน โรงเรียนบ้านหินร่องโนนสวรรค์ มีการเตรียมความพร้อม ก่อนเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง สัปดาห์ โดยมีการดำเนินการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อม โดยเน้นเรื่องความปลอดภัย ได้ดำเนินการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน จัดห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสร้างแนวทางปฏิบัติร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และในสถานการณ์ปัจจุบัน โรคโควิด สิบเก้า ได้กำหนดให้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง ดังนั้น โรงเรียนของเราจึงปฏิบัติการภายใต้มาตรการไม่ประมาท การ์ดอย่าตก โดยมีครูเวรคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน และให้คำแนะนำนักเรียนหน้าเสาธงทุกเช้า สอง ด้านการบริหารบุคคล โรงเรียนมีการประชุมครู เพื่อสร้างความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ และบริหารจัดการชั้นเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประเด็นท้าทายที่จะดำเนินการพัฒนาผู้เรียนครบทุกคน สาม ด้านงบประมาณ มีการดำเนินการด้านการจ่ายเงินค่าอุปกรณ์การเรียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่เรียบร้อย และมีการติดตามใบเสร็จรับเงินจากผู้ปกครอง สี่ ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อมด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ โดยมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ด้านโอกาส มีการประชุมผู้ปกครอง มีการเยี่ยมบ้าน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นปัจจุบัน สอง ด้านคุณภาพ มีหลักสูตรสถานศึกษา มีแผนปฏิบัติการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ใช้รูปแบบการสอนที่หลากหลาย และการศึกษาชั้นเรียน มีการวางแผนการพัฒนา การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น และมีการเตรียมความพร้อมในการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต โดยมีการกำกับติดตามจากผู้อำนวยการโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมด้านกีฬา ดนตรีให้กับนักเรียนที่สนใจ สาม ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนมีสื่อเทคโนโลยีใช้ในการเรียนการสอน มีภาคีเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา จากทั้งหมดที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าโรงเรียนบ้านหินร่องโนนสวรรค์มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามนโยบาย เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างปลอดภัย เพิ่มโอกาสพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข โรงเรียนบ้านหินร่องโนนสวรรค์ ขอขอบคุณคณะกรรมการที่มากำกับติดตามนิเทศ การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ